ข้าจะเป็น เธอถวายน้ำมันทั้งหมด ข้าจะเป็นดังดาวิด ท่านร่วมรักการทรงสถิต โอ้ ข้าต้องการรู้พระทัยพระองค์ โอ้ ข้าต้องการได้มองดูพระพักตร์ โอ้ ข้าต้องการรู้พระทัยพระองค์ โอ้ ข้าต้องการได้มองดูพระพักตร์ โปรดให้ข้าเป็นเหมือนเบธานี ให้ชีวิตเป็นบ้านเบธานี เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ที่พระบาทขอถวายทุกสิ่ง โปรดให้ข้าเป็นเหมือนเบธานี ให้ชีวิตเป็นบ้านเบธานี เชิญพระเยซูมาพักที่นี่ ที่พระบาทขอถวายทุกสิ่ง ข้าจะเป็นดังโนอาห์ ท่านเชื่อฟังและกระทำตาม ข้าจะเป็นดังโมเสส ท่านได้เป็นสหายพระเจ้า ข้าจะเป็นดังโนอาห์ ท่านเชื่อฟังและกระท ตา ข้าจะเป็นดังโมเสส ท่านได้เป็นสหายพระเจ้า โอ้ข้าต้องการ รู้พระทัยพระองค์ โอ้ ข้าต้องการ ได้มองดูพระพักตร์โอ้ ข้าต้องการ รู้พระทัยพระองค์ โอ้ ข้าต้องการ ได้มองดูพระพักตร์ โปรดให้ข้าเป็นเหมือนเบธานี ให้ชีวิตเป็นบ้านเบธานี เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ที่พระบาทขอถวายทุกสิ่ง โปรดให้ข้าเป็นเหมือนเบธานี ให้ชีวิตเป็นบ้านเบธานี เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ที่พระบาทขอถวายทุกสิ่ง โปรดให้ข้าเป็นเหมือนเบธานี ให้ชีวิตเป็นบ้านเบธานี เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ที่พระบาทขอถวายทุกสิ่ง โปรดให้ข้าเป็นเหมือนเบธานี ให้ชีวิตเป็นบ้านเบธานี เชิญพระเยซูมาพักที่นี่ ที่พระบาทขอถวายทุกสิ่ง มีสิ่งเดียวที่จะทำคือถ่อมตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลง มีสิ่งเดียวที่จะทำคือถ่อมตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลงมีสิ่งเดียวที่จะทำคือถ่อมตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลงมี สิ่งเดียวที่จะทำคือทำตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำที่อยู่ตรงนี้เพื่อกราบลง มีสิ่งเดียวที่จะทำคือทำตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลง มีสิ่งเดียวที่จะทำคือทำตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลง
มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าทำ มีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญ มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าทำ มีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญ มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าทำ มีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญ
มีสิ่งเดียวที่จะทำคือทำตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลง มีสิ่งเดียวที่จะทำคือทำตัวก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้
ยกมือให้องค์จอมเจ้านาย
มีสิ่ง
ยกมือให้องค์จอมเจ้านาย เจ้านายเหนือเจ้านาย ยกมือกับพระเยซู แล้วบอกพระองค์ว่า
เพียงสิ่งเดียวที่จะทำคือทำตัว
ก้มลงที่พระบาท
ที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำ
โอ้ พระเยซู พระเยซูเราเข้ามาหาพระองค์ เราเข้ามาจดจ่อ ให้ความสนใจทั้งหมดอยู่กับพระองค์ เราเข้ามาพักกับพระองค์พระเยซู และนี่คือสิ่งเดียวที่เราเข้ามาทำ เข้ามาก้มวิญญาณของเรามอบไปกับพระองค์อีกครั้ง และยกพระองค์เป็นองค์จอมเจ้านายเป็นเจ้าชีวิตเหนือชีวิตของเรา Yes Lord ให้พระองค์ครอบครองชีวิตของท่าน เรียกพระองค์ว่าจอมเจ้านายเยซู จอมเจ้านายเยซู ลูกให้พระองค์ทั้งหมดเลยเอาไปเลย ให้ทั้งชีวิตกับพระองค์ไปเลยให้วิญญาณของลูกกับพระองค์ไปเลย ให้ความฝันของลูกกับพระองค์ไปเลย ชีวิตของลูกที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ เป็นของพระองค์เข้ามามอบวางชีวิตของท่าน แทบพระบาทขององค์จอมเจ้านาย ที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้เพื่อกราบลงมีสิ่งเดียว
ที่จะทำ
ยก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 
ก้มลงที่พระบาทมีสิ่งเดียวที่จะทำคืออยู่ตรงนี้
มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าทำมีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญ มีเพียงสิ่งเดียว สิ่งเดียวที่ข้าทำ มีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญ พระเยซูเราไม่อยากเป็น คริสเตียนที่ เข้ามาที่บ้านของพระองค์เพราะต้องการเงิน หรือต้องการการรักษา เราไม่อยากเป็น one time blessing Christian เราไม่อยากเป็นคริสเตียนค่าเฉลี่ยทั่วไป ที่รักพระองค์ในวันที่ดีแต่แช่งสาปพระองค์ในวันที่เลวร้าย แต่เราอยากเป็นคริสเตียนที่รักพระองค์ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนๆ เราอยากเป็นคริสเตียน ที่ไม่ได้ต้องการแค่พระพร แต่เราต้องการผู้ที่อวยพร เราไม่ได้วิ่งตามการรักษา เราวิ่งตามแพทย์ผู้แสนดี เราไม่ได้มองหาการขับผีออกมากกว่าผู้ที่ผีกลัว พระเยซู เราขอครอบครองหัวใจพระองค์ได้ไหม ขอให้คริสตจักรไบโรแมนเป็นคริสตจักรที่ ไม่ใช่แค่รบเก่ง แต่จะเป็นคริสตจักรที่รักพระองค์เก่งๆ วันนี้วันสะบาโตเราเลยพักรบมาพบรักกับพระองค์ แล้วสิ่งเดียวที่เราจะทำในวันนี้ สิ่งเดียว ที่นับว่าสำเร็จคุ้มค่าน้ำมันที่มาที่นี่ ก็คือพระองค์จุมพิตเรา และเราก็ได้จุมพิตพระองค์ ก้นบึ้งของหัวใจร้องเรียกว่ารักพระองค์ ความคิดและจิตใจนั้นคิดถึงใบหน้าและแววตาของพระองค์ เมื่อพบพระองค์เราก็หายเหนื่อย กางเขนก็เบาอย่างอัศจรรย์ ปัญหาต่างๆก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ให้ความรักของพระองค์เป็นรางวัลให้กับพวกเราเถิดพระองค์เจ้าข้า เราอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่มีพระองค์ ไม่เจอพระองค์เราไม่กลับบ้าน เรารักพระองค์ไม่ไหวแล้วพระองค์เจ้าข้า ให้เรายกมือขึ้นดีไหมครับ รับการสัมผัสที่สดใหม่อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าอยู่ในบ้านหลังนี้ พระเยซูลูกขอพระองค์เมตตา เทความรักของพระองค์เข้าไปสู่หัวใจของมนุษย์ทุกคนที่นี่ บางคนมาโบสถ์เดือนละครั้งบางคนมาโบสถ์ปีละครั้งบางคนมาที่นี่ครั้งแรก โอ้พระเจ้าเจ้าสาวของพระองค์มาให้เห็นหน้าแล้ว แตะพวกเขาณบัดนี้พระองค์เจ้าค่ะ สัมผัสเขาด้วยความรักของพระองค์ณบัดนี้ พูดว่าตามผมพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกมอบหัวใจให้กับพระองค์ ขอความรักของพระองค์ ถูกเทลงมาในหัวใจ ส่องสว่างให้เห็นใบหน้าของที่รัก ที่ชื่อว่าเยซูณบัดนี้ ตั้งแต่หัวจรดเท้า สู่เบื้องลึกของวิญญาณ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ เทลงมาณบัดนี้ ตั้งแต่หัวจรดเท้า จนภายในล้นออกมาเป็นแม่น้ำแห่งความรักณบัดนี้ รับเลยครับ Fill เปิดปากเลยครับราบาดารัส Fill รับเลย รับเลย รับเลยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เดียวที่ช่วยท่านได้ ท่านเข้ามาเพื่อสิ่งนี้ ท่านเข้ามาเพื่อสิ่งนี้ ตั้งแต่หัวจรดเท้าล้นออกมา ล้นออกมา บอกพระเจ้าลูกยอมให้พระองค์ทั้งนั้น อยากได้อะไรบอกลูกเลยลูกยอมให้พระองค์ทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่เป็นของลูกตั้งแต่แรก ลูกมอบร่างกายรับใช้พระองค์ Fill ล้นออกมา Yes Lord Yes Lord เชื้อเชิญพระองค์ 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 Thank you. Thank you, Jesus. เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ผมเป็นคนอารมณ์ร้อนเจ้าชู้ เห็นแก่ตัว ผมติดยาเสพติด ทุกขนาน ผมเติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยก และผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะแต่งงานและมีครอบครัวที่อบอุ่น <laughs> ผมใช้ปากที่เก่งของผมในการค้าขาย ผมได้เงินทองผมได้เลื่อนขั้น และผมก็เอาเงินมาทำบาป สุดท้ายบาปนั้นจองจำผมเหมือนที่พระเยซูบอกว่าผู้ที่ทำบาปเป็นทาสบาป วันนั้นผมเป็นทาสเหล้ายาเสพติด และผมก็ไม่สามารถที่จะมีเสรีภาพได้ผมจมดิ่งจนถึงจุดที่เป็นซึมเศร้า อยากที่จะฆ่าตัวตาย แต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอเมริกามีผู้หญิงคนหนึ่ง แบกหน้าของเขามาเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้ผมฟัง เขาบอกว่าพระเยซูดีนะน้อง พระเยซูเป็นพระเจ้านะน้อง พระเยซูช่วยน้องได้นะน้อง พระเยซูรักน้องนะ ผมคิดในใจว่านี่บ้าแน่ๆแต่สุดท้ายเพราะว่าคนคนนี้ชวนไม่หยุด ผมเลยตัดสินใจอะไปโบสถ์ให้มันสักครั้งหนึ่ง พอไปที่โบสถ์ผมตั้งใจขายของเพราะว่าคนเยอะดีคนรวยเยอะๆผมเห็นเจ๊คนไหนมีกระบังสูงๆมีกระเป๋า Birkin กระเป๋า Hermès ผมก็เตรียมตัวเอาของไป present แล้วก็ขาย ขายรอบแรกเขาช่วยซื้อ ขายรอบสองเขาช่วยซื้อ ขายรอบสามก็ช่วยซื้ออีก จนผมคิดในใจว่าสรุปคริสเตียนไม่ดีไปเลยก็โง่ไปเลย แล้วสุดท้ายใครไปหลอกใครหลอกใครกันแน่ เราหลอกไปโบสถ์เพื่อไปซื้อของเขาหรือเขาช่วยซื้อของเราเพื่อหลอกเราไปรักพระเยซูของเขา วันนั้นผมเลยเริ่มเข้าโบสถ์และก็ได้มีโอกาสต้อนรับพระเยซูคริสต์มอบชีวิตให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อผมต้อนรับพระเจ้า พระเจ้าก็ปลดเอาความกระหายโลกใบนี้ออกไปเหล้าไม่อร่อยอีกแล้ว ยาเสพติดไม่ได้ทำให้ผมเพลิดเพลินอีกแล้ว เพศสัมพันธ์ไม่ได้เติมเต็มผมอีกแล้ว ผมกลับกลายเป็นคนที่อยากมีชีวิตที่ดี รักตัวเอง รักคนอื่น อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น จากวันนั้นถึงวันนี้ พระเจ้าได้ทำสิ่งดีมากมายในชีวิตของผมนับไม่ถ้วน พระเจ้ากอบกู้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของผม จากพ่อแม่ตีกันทะเลาะกันผมไม่คุยกับพ่อผมไม่คุยกับแม่ผมไม่คุยกับน้องทุกวันนี้เราอยู่กันอย่างอบอุ่น ยาเสพติดทุกตัวไม่สามารถทำให้ผมเป็นทาสมันได้อีกแล้ว พระเจ้ารักษาอาการเจ็บป่วยในครอบครัวของผม และพระเจ้าก็ประทานภรรยาที่น่ารัก และก็ตอนนี้พระองค์ได้ให้ลูกที่น่ารัก กับครอบครัวผมมา2 คน ผมอยากจะบอกว่าวันนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเป็นวันของเด็กขี้ยาคนนั้น แต่วันนี้ พระเจ้าตรัสในหัวใจว่า มีใครบางคนที่พระองค์นำเข้ามาเพื่อเป็นวันของพวกเขา ผมยังอยากจะเชื้อเชิญคุณต่อหน้าการทรงสถิตของพระเจ้า หากคุณเป็นคนบาปและยังไม่เคยได้มีโอกาสสารภาพบาปมอบชีวิตให้พระเยซูคริสต์ ผมอยากจะบอกว่าหากคุณตายวันนี้มีอยู่2ที่ที่คุณจะต้องไป ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งสวรรค์นิรันดร์กับนรกนิรันดร์ หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณจิตวิญญาณของคุณไปไหน ถ้าคุณทำบาปการันตีว่าคุณได้เข้าสู่นรกอย่างแน่นอน แต่พระเจ้าบอกว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของขวัญจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวเยซูเพื่อโลกผู้ใดที่เชื่อวางใจในพระเยซูจะไม่ต้องพินาศแต่ว่าจะได้มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงสำแดงความรักแก่เราคือในวันที่เรายังเป็นคนบาปพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา อาจมีคนบางคนยอมตายเพื่อคนดีก็เป็นได้ แต่คงไม่มีใครยอมตายเพื่อคนบาปชั่วอย่างเรา แต่เพราะว่าพระเจ้าผู้ชอบธรรมยอมเป็นบาปเพื่อให้เรากลับกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า ถึงแม้บาปของท่านจะเป็นดั่งสีแดงเข้ม เมื่อท่านเปิดหัวใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตให้พระองค์เป็นจอมเจ้านาย บาปของท่านจะถูกชำระล้างให้ขาวดุจดั่งขนแกะหรือหิมะ วันนั้นคือวันของเด็กชายคนนั้น แต่วันนี้เป็นวันของใครหลายๆคนที่นี่ หากคุณรู้ตัวว่าคุณนั้นเคยทำบาปผิดไปแต่คุณยังไม่เคยได้มีโอกาสต้อนรับพระเยซูคริสต์จริงๆบาปคุณยังไม่ได้รับการยกโทษ พระเยซูบอกว่าวันนี้พระองค์อยากจะยกโทษให้กับท่าน ใครก็ตามที่มีบาดแผลในหัวใจ คุณตามหารักแท้มานานหลายปีแต่คุณก็ไม่เจอสักที พระเยซูตรัสกับคุณว่ารักแท้อยู่ตรงหน้าของเจ้าเข้ามารับเอา พระเยซูจะประทานรักแท้ที่มนุษย์ให้ไม่ได้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้สามารถกลับไปรักคนข้างๆท่านและคนในครอบครัวได้ดีกว่าเดิม ถ้าท่านเต็มล้นด้วยรักของพระเจ้าท่านจะเป็นพ่อที่ดีกว่าเดิมท่านจะเป็นสามีที่ดีกว่าเดิมผมเป็นพยานด้วยชีวิตของผม ผมเห็นมาแล้ว ถ้าผมไม่มีพระเจ้าผมไม่รู้ว่าคงจะหย่าร้างกันไปกี่ครั้งแล้ว ผมคงไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นมาหลายคนแล้ว แต่เพราะว่าพระเจ้าทรงดีและพระองค์ทรงเติมเต็มชีวิตของเราได้จริงๆ พี่น้องที่รักหากท่านเคยทำบาปไปในชีวิตวันนี้ผมขอเรียกท่าน หากท่านยังไม่เคยได้มีโอกาสต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าจริงๆหรือคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนแบบมือสมัครเล่น เป็นคริสเตียนเพราะว่าแค่กลัวว่าถ้าตายไปแล้วเขาไม่อยากตกนรก ถ้านรกสวรรค์มีจริงขอไม่ตกนรกก็เลยเชื่อไปอย่างนั้น มาโบสถ์ไปอย่างนั้น แต่ไม่เคยได้ตัดสินใจมอบชีวิตให้พระเยซูจริงๆ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย ครอบครองเป็นกษัตริย์ครองบัลลังก์หัวใจของท่านจริงๆท่านอาจจะมีพระเยซูเป็นแค่ยางอะไหล่ เผื่อยางแตกขึ้นมาวันนั้นชีวิตถังแตกขึ้นมาก็เอาพระเยซูเป็นยางอะไหล่ หรือบางคนอาจจะคิดว่ามีพระเยซูเป็นบริษัทประกัน วันหนึ่งมีอะไรขึ้นมาก็โทรเรียกประกัน ค่อยมาโบสถ์วันที่ชีวิตพัง แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าพระเยซูไม่ใช่ทางเลือกแต่พระองค์เป็นทางรอดทางเดียว หากท่านตัดสินใจวันนี้ผมจะอธิษฐานกับท่านข้างหน้าเวที เมื่อผมอธิษฐานกับท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเติมท่านให้เต็ม ท่านจะบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณท่านจะมองบาปไม่เป็นที่น่าหลงไหลไม่เป็นที่น่าอยากลิ้มลองอีกแล้ว แล้วท่านจะมีความคิดใหม่หัวใจใหม่ ท่านจะมีกำลังโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านจะเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเลิกยาได้ทั้งหมด พระเจ้าสัญญาว่าผู้ใดก็ตามที่ฝังร่วมกันกับพระเยซูบัพติศมากับพระเยซูคริสต์บาปไม่มีอำนาจเหนือเขาอีกแล้ว หากท่านเป็นคนคนนั้น ให้ท่านก็ค่อยเดินออกมาข้างหน้าเลยนะครับผมจะอธิษฐานกับท่านให้ท่านต้อนรับพระเยซูและผมจะอธิษฐานกับท่านให้ท่านนั้นมอบชีวิตให้กับองค์พระเยซูคริสต์จริงๆก่อนปี 2024 เดินออกมาข้างหน้าเลยครับและคุกเข่าเลยครับ เราปรบมือต้อนรับพี่น้อง เดินออกมาเลยครับ คุณเหนื่อยมากี่ปีแล้ว คุณลองทำด้วยกำลังของตัวเองมากี่ปีแล้ว รถเสียคุณต้องไปพึ่งช่างคุณซ่อมเองไม่เป็น แต่ถ้าคุณฟันผุคุณจะถอนฟันคุณต้องไปพึ่งหมอฟันคุณไปพึ่งช่างไม่ได้ ถ้าคุณจะว่าความคุณก็ต้องจ้างทนายคุณไปพึ่งหมอฟันก็ไม่ได้ เวลาที่คุณมีปัญหาในชีวิตคุณต้องการผู้ที่เฉพาะเจาะจงและเป็น professionalist ในการรักษาและแก้ปัญหาคุณในเรื่องนั้นๆผมถามคุณครับ ใครบ้างที่สามารถยกโทษบาปให้คุณได้ ศาสดาเหมือนเข็มทิศแต่พระเยซูคริสต์เป็นเรือ ศาสดามาบอกว่าทำดีทำชั่วคืออะไรแต่มีแต่พระเยซูที่ลงมาตายและยกโทษความผิดบาปให้กับคนบาปชั่ว ฉะนั้นวันนี้มีแต่พระเยซูเท่านั้นพระองค์บอกพระองค์เป็นหนทางเป็นความจริงเป็นชีวิต ไม่มีใครเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ ไม่มีใครไปถึงพระบิดาได้นอกจากผ่านมาทางพระองค์ คนที่ยังไม่แน่ใจในความรอด คนที่เป็นคริสเตียนแบบไม่เอาจริงเอาจัง วันนี้คุณสามารถเดินออกมาข้างหน้าและเราอธิษฐานด้วยกันมอบชีวิตของเรากับพระเยซูคริสต์ด้วยกันยังมีไหมครับ ยังมีไหมครับผมยังรออีก1 นาที ฮาเลลูยา ขอเพลง เข้ามาที่แท่นบูชา ให้คนที่อยู่ข้างหน้านะครับหลับตาแล้วคนที่นั่งอยู่ยกมือขึ้นมา อธิษฐานเผื่อพวกเขา ให้คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าหลับตานะครับ เปิดปากอธิษฐานว่าตามผม พูดว่าตามผมพระเยซู พระเยซู ลูกเป็นคนบาป ลูกเชื่อว่า พระเยซูตายบนไม้กางเขน เพื่ออภัยบาปผิดของลูก พระเยซู ขอเลือดของพระองค์ ชำระบาปของลูก ขาวดุจดังหิมะและขนแกะณบัดนี้ ลูกตัดสินใจแล้ว ว่าลูกจะติดตามพระเยซู ให้พระองค์เป็นเจ้าชีวิต ลูกไม่ทำตามใจตัวเอง แต่ทำตามพระทัยของพระองค์ พระเยซูคริสต์จอมเจ้านาย ได้โปรด ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เข้ามาในร่างกายของลูก ลูกยกร่างกายนี้ให้พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต อันบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในนามขององค์พระเยซู อาเมน อาเมนให้คนที่นั่งอยู่หลับตานะครับยกมือหลับตายกมือขึ้นมานะครับผมจะอธิษฐานกับท่านและให้ท่านเปิดปากขยับปากนะครับ พระเจ้าจะเทพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมท่านให้เต็ม เมื่อท่านเปิดปากนะครับพระวิญญาณจะให้ท่านได้ภาษาแปลกๆหรือภาษาลิ้น ถ้าใครยังไม่เคยมีประสบการณ์ใช้ความเชื่อไม่ต้องคิด ทำสมองให้ว่าง พอผมบอกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมพวกท่านให้เต็มให้ท่านเปิดปากขยับลิ้นเลยครับราบาชันดารอยขยับปากเลยนะครับ หลับตาและยกมือขึ้น ในพระนามพระเยซูลูกขอการเติมเต็มนะบัดนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เติมพวกเขาให้เต็มล้น ตั้งแต่หัวจรดเท้า สู่เบื้องลึกของวิญญาณณบัดนี้ตั้งแต่หัวจรดเท้า บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดปากเลยครับ Fill ณบัดนี้ในนามพระเยซูเต็มล้น เต็มล้นและล้นออกมา เต็มล้นด้วยความเชื่อ ฮาราบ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 าชันตารายาบาบาบาเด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 เต็มออกมาในนามพระเยซู เต็มออกมาในพระนามพระเยซูล้นออกมาทางปากราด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 าขยับปากเลยขยับปากเลยเปล่งเสียงเลย จงบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ จงบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ จงบัพติศมาด้วยพระวิญญาณเปิดปากเลยครับดารายาบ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 าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ คำสาปแช่งจงออกไปจากพวกเขา การเสพติดจงออกไปจากพวกเขา อุบัติเหตุและความตายจงออกไปจากพวกเขาเปิดปากเลยครับราบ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 าเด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 เติมเขาไว้เต็มนะบัดนี้ คนใหม่ คนใหม่ ต้อนรับปีใหม่ ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ล้นออกมา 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 Fire โอ้ ล้นออกมา Yes my Lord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  ได้แล้วได้แล้วได้อย่างนั้นแหละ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  อย่างนั้นแหละ เราปรบมือให้พี่น้องข้างหน้าด้วยกันดีไหมครับ โอเค